ว้าว
สวัสดีค่ะ พี่หนูเล็ก
สวัสดีค่ะ
ค่ะเรา
เชิญครับไป
เชิญนั่งก่อน
นั่งคุยกันเลยดี
เชิญนั่งครับ
เลยค่ะ
กว่า พี่หนูเล็ก
ใช่บ้านใกล้เรือนเคียง
ทำไมฮะบ้านใกล้เรือนเคียงยังไงครับคุณหนูเล็ก
ก็นี่ไงเราต่อรายการกันทุกวัน
ใช่
อ๋อเห
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รอ
พี่หนูเล็กเห็นว่าเกือบเดินไม่ได้อันนี้คือเรื่องจริงเหรอคะ
ใช่ จริงตกบันไดอุ้ยเกือบ10 ปีแล้วค่ะที่เป็นพิธีกรมาแล้วก็หายไปช่วงหนึ่ง
โห ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ค่ะเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทมันชาลงขาข้างขวาเนี่ยค่ะเหยียบลงไปเนี่ยจะ
อืม
เคยอ่อนแรงถึงขั้นนั่งวีลแชร์ไปเลยต้องนั่งรถเข็นเลยค่ะ
โอ้โห
นานไหมครับ
นานค่ะ2 ปีคือเจ็บเป็นเส้นลึกๆลงก้นเนี่ยค่ะเหยียบเท้าขวาลงไปจะมีความรู้สึกเหมือนมีดาบแทงสวนขึ้นมา
เหมือนจี๊ดขึ้นไปค่ะ
เออ
จนถึงหลังอ่ะ
แล้วรักษายังไงอะคะพี่หนูเล็ก
ก็ฝึกโยคะฝึกไปฝึกมาหายค่ะแต่เอาโยคะมาดัดแปลงนะคะ
ค่ะ
เออ
จนพี่หนูเล็กทำเป็นฉัตรลิสาโยคะเป็นโยคะของตัวเอง
อือหือ
ครับ
แล้วก็เลยเป็นเทรนเนอร์เลยค่ะตอนนี้เป็นวิทยากรด้านสุขภาพพูดบรรยายเรื่องของการป้องกันโรคออฟฟิศซินโดรม
ค่ะ
ป้องกันโรคต่างๆคือกลายเป็นทั้งนักโภชนาการแล้วก็สอนอะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพหมดเลยค่ะ
อือหือ
จริงๆเมื่อกี้ธัญญาบอกว่าเบาหวานเขาถามผมว่าเพื่อนผมเพื่อนรักผมคุณเช้าโชวัฒน์ก็เป็นเบาหวานเหมือนกันเพราะฉะนั้นเบาหวานนี่ทุกช่วงอายุก็สามารถเป็นได้
โอ้ยเป็นกันเยอะค่ะคือพี่หนูเล็กไม่ได้เป็นเบาหวานแต่คุณแม่เป็น
ครับ
คือเป็นเลยใช่ไหมคะคุณแม่เป็นเลย
ตัวเอง ไปเลย ในชีวิตเคยเจอคนรู้จักที่เป็นเบาหวานน้ำตาลสูงสุดเท่าไหร่คะธัญญาเราทราบไหม
อุ้ยแทบไม่รู้ว่าน้ำตาลสูงสุดเท่าไหร่แต่รู้ว่าเขาเป็นแล้วคือต้องคอยฉีดอินซูลินอย่าง
หรอ
ใช่
เงี้ย
100 200 300เราก็ว่าเยอะแล้วใช่ไหมคะของคุณแม่พี่หนูเล็กเกือบ800ในวันที่เรารู้ว่าคุณแม่เป็นเบาหวานเนี่ยน้ำตาลขึ้นเกือบ800
ครับ
ซึ่งโอ้โห
ร้อย
คือคุณแม่เนี่ยนะคะหกล้มแล้วขาเป็นแผล
อืม
ติดเชื้อเข้าไปในกระแสเลือด
เออ เคยมีคุณลุงเป็นเหมือนกันคือคนเป็นเบาหวานเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นแผลปุ๊บคือต้องตัดชิ้นส่วนทิ้งเลย
นี่เรากลัวมากเลยคือคุณแม่พี่หนูเล็กเนี่ยตอนแรกเนี่ยตัวใหญ่นะคะตัวใหญ่แล้วชอบทาน คือ ชอบทานของหวานอะ
ค่ะ
ชอบทานมะม่วงสุกผสม
อืม ครับ
อือหือ
กับข้าวบ้างหรืออะไรบ้างหรืออะไรเงี้ยนะคะเขาอยู่ไร่ลำไยด้วยมีสวนลำไย
ค่ะ
โอ้โห
อืม
ก็ทานเลยพอลำไยออกนี่ทานใหญ่เลยทีนี้พอทานไปทานมาปุ๊บเนี่ยเขาก็โอ้น้ำหนักตัวเยอะมากแล้วตอนนั้นก็ยังไม่เป็นเบาหวานแต่พอช่วงที่เป็นนี่คือผอมติดเตียงเลยนะคะพี่
อืม ครับ
ค่ะ
หนูเล็กก็คือเขาโทรศัพท์มาตอนกลางคืนเที่ยงคืนบอกว่าแม่ไม่ไหวแล้วแม่ไม่ไหวตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเพราะทีแรกเขาหกล้มมา2
ครับ อืม
อาทิตย์แล้วไม่ยอมบอกเราก็ปรากฏว่าขับรถไปในตอนเที่ยงคืนถึงแม่ตอนเช้าเห็นคุณแม่นอนติดเตียงผอมมากเลยค่ะแล้วมีกระติกน้ำอยู่ข้างหนึ่งคือดื่มน้ำอยู่ตลอดเวลาเราก็เอ๊ะเป็นอะไร
อืม อือหือ
เอาคุณแม่ขึ้นรถถามคุณแม่ว่าแม่เข้าโรงพยาบาลที่กรุงเทพได้ไหมเพราะเราต้องทำงานใช่ไหมคะ
ครับ
จากลำพูนคุณแม่พี่หนูเล็กอยู่ลำพูนจากลำพูนดิ่งลงมากรุงเทพระหว่างนั้นคุณแม่ปัสสาวะตลอดเวลาเราก็งงว่าเอ้ยแม่เป็นอะไร
โอ้โห อืม
ดื่มน้ำตลอดเวลา
ครับ
ตอนนั้นคำว่าเบาหวานยังไม่มีในหัวนะคะปรากฏว่าพอเข้าโรงพยาบาลปุ๊บคุณหมอบอกว่าเข้า ICU เลย
ค่ะ
เออ
นี่ไม่ช็อกระหว่างทางก็บุญแล้วนะเราก็งงว่าเป็นอะไร
อืม
คุณหมอบอกว่าคุณรู้ไหมคุณแม่คุณน้ำตาลเกือบ800เราก็อะไรคือน้ำตาลเกือบ800 คุณหมอบอกเบาหวานสูงมาก
อือหือ ค่ะ
อืม
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาคือ พี่หนูเล็กช็อกเลยคือว่าเบาหวานคืออะไรอะ
ครับ
เริ่มค้นหาค่ะในวันที่เราเห็นคุณแม่อยู่ ICU ไปเกาะหน้าต่างดูอย่างเงี้ย คุณแม่นอนแบบคือต้องเรียกว่าเกือบเสียชีวิตเลยล่ะ
อ
อืม
เพราะว่ามันคือติดเชื้อเยอะมากค่ะแล้วก็คุณหมอบอกว่าคอยดูผลอาจจะตัดขาโอ้โห
ืม
โอ
เท่านั้นนี่น้ำตาแบบ
้ย แล้วตอนนั้นแผล เป็นยังไงบ้าง
แผลใหญ่มากค่ะแผลใหญ่มากที่ขา
อืม
แล้ว 20 วันที่อยู่โรงพยาบาลตอนนั้นพี่หนูเล็กคือก็พ้นจากการเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทมาแล้วเรากลายเป็นนักวิจัยนัก สนใจเรื่องกายภาพโภชนาการแล้วก็
ค่ะ อือฮึ
เลยค้นคว้าใหญ่เลยทีนี้ทำการบ้านใหญ่เลย
คือทำเพื่อคุณแม่
ใช่
ว่าจะทำไงให้คุณแม่หายจากเบาหวาน
ตอนนี้ใช่อยากรู้แล้วเบาหวานมันคืออะไร
อือ
ครับ
แล้วมันคืออันตรายแค่ไหนปรากฏว่า
ฮึ
พอเอาคุณแม่ออกจากโรงพยาบาลหมอบอกว่าต่อไปนี้คุณแม่คุณต้องฉีดอินซูลินตลอดชีวิต
ค่ะ
ฮะ
30 unit 30 unit นี่สูงมากนะคะถ้าคุณผู้ชมใครที่มีเบาหวานเนี่ยเขาฉีดกันแค่15
ครับ
unit คุณแม่พี่หนูเล็กฉีด30 unit เช้า15เย็น15ฉีดทุกวันเป็นเวลา5ปีอยู่มาวันหนึ่งคุณแม่โยนเข็มทิ้งเลยไม่ฉีด
ไม่เอาแล้ว
เขาไม่เอาแล้วเขาเบื่อ
เจ็บใช่ไหม
เขากินยาเป็นกำๆมีทั้งความดันมีทั้งเบาหวานมีทั้งคอเลสเตอรอลเยอะแยะมากมายพอเราเห็นคุณแม่
อืมอืม
ไปบ้านคุณแม่ใช่ไหมคะอินซูลินมันต้องแช่ในตู้เย็นปรากฏอินซูลินเต็มตู้เย็นเลย
ค่ะ อือ
ไม่ได้ฉีดเลย
เราก็
ไม่ฉีด
ไม่ฉีดเรา
แต่ถ้าเกิดไม่ฉีดนี่อีกหน่อยก็คือโรคกลับมา
ช็อกสิ
ค่ะ
ใช่ค่ะอันตรายมากคือทั้งที่เขาต้องเป็นระดับที่ต้องฉีดแล้วอะ
อืม
ปรากฏว่าตอนนั้นพี่หนูเล็กเศร้ามากอยู่ในภาวะที่เรามีความรู้สึกเฮ้ยแล้วเราจะช่วยแม่ยังไง ไปเจอพี่ลูกศรก็ทำ
ค่ะ
อืม
รายการเป็นพิธีกรวันหนึ่งพี่ลูกศรมาพูดถึงเรื่องของสมุนไพรตัวหนึ่ง
อือฮึ
ครับ
ค่ะ
แล้วพี่สอนบอกว่าเอ้ย คุณแม่เป็นเบาหวานใช่ไหมคือคุยกันพอหลังรายการก็คุยกันปรากฏว่าพี่ลูกศรแนะนำให้ทานสมุนไพรตัวนี้
ชาสมุนไพร
ใช่พอทานไปแล้วเนี่ยคือตอนแรกเราไม่เชื่อเลยนะเพราะเราก็ส่งโอ้พี่หนูเล็กส่งสารพัดให้คุณแม่ทานปรากฏว่าพอทานไปปุ๊บเนี่ยจากที่คุณแม่เขาปวดเมื่อยเนื้อตัวคือเลือดมันเหนียวข้นนึกออกไหมคะปวดเข่าปวดอะไรอย่างเงี้ยแล้วชีวิตเขาแย่ชีวิตเขา
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
อืม
พังอ่ะปรากฏว่าเขาโทรมาบอกว่าอ๋อเล็กถามโทรถามแม่อยู่ไหนแม่ตอนนี้เหรอแม่เดินขึ้นเขาไปแล้วแม่เดินไปใช่ค่ะแม่เดินคือบ้านเป็นสวน
ขึ้นเขา
ครับ
ลำไยบ้านพี่หนูเล็กเป็นสวนลำไยแล้วมันเป็นเขาเป็นเนินเขา
ค่ะ
อืม
แม่เดินรดน้ำสวนลำไยเนี่ยอะไรเงี้ย
หลังจากที่ดื่มสมุนไพรตัวนี้
ใช่ ใช่
แล้วสุด
นานไหมอะคะ
เดือนกว่าๆ
เหรอ
ใช่เดือนกว่าๆค่ะเราก็เฮ้ยแม่ทำได้เหรอ ก็เลยแล้วให้เช็คกับหมอนะคะให้คุณหมอเช็คก็ปรากฏว่า น้ำตาลอยู่ในระดับที่ดีแล้วไม่ต้องฉีดอินซูลิน
ค่ะ จริงเหรอ
ใช่คือคุณหมอบอกว่าถ้า
ผลออกมาอย่างนี้เลยเหรอ
คือจริงๆคุณแม่เนี่ยไม่ได้ฉีดอินซูลินมาก่อนที่จะทานนี้แล้วล่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็กำลังงงว่าแล้วถ้าแม่ไม่ฉีดอินซูลินอ่ะแม่จะทานอะไรแม่
อืม
อือฮึ
จะทำยังไงคุณหมอก็คุมด้วยยาแต่คุมอยู่บ้างไม่อยู่บ้างแต่ตอนหลังเนี่ย
โอ้โฮ
แล้วเป็นเรื่องแปลกอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อ 2-3 วันที่พี่หนูเล็กโทรหาคุณแม่คุณแม่บอกว่า มีอีกไหมอ่ะซึ่งก่อนหน้านี้เขาไม่เคยถามคำนี้ว่าจะแบบอยากจะกินยาหรืออยากจะกินอะไรบำรุงตัวเอง
ครับ โอ้ยตอนนี้ทางบ้านอยากจะรู้แล้วเพราะมีหลายคนที่เป็นโรคนี้เจ้าตัวนี้ชื่อว่า
ใช่
ทีมิกซ์
ทีมิกซ์
ชา
ต้องทานบ่อยขนาด
ก็
สมุนไพรทีมิกซ์
ไหนครับ
มันเป็นชาสมุนไพรทานแค่วันละ2 ซองคุณแม่เล็กทาน2
ค่ะ
ซองนะคะ
อ่า
2 ซองแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ใครก็ตามที่เป็นเบาหวานหรือคุณพ่อคุณแม่เป็นเบาหวานคุณควรลองแล้ววันนี้เขามี
ครับ
อือฮึ
โปรโมชั่นด้วยนะ
ค่ะ
โปรโมชั่นสำหรับที่ทุกๆคนซื้อได้เลยอย่างสมมติว่า2กล่องนี้นะคะ 3,000 บาทนะคะแล้วก็มีกล่องเล็กด้วย
อืม ครับ
นะคะมีกล่องเล็กด้วยคือซึ่งคุณผู้ชมสามารถทานได้เลยเป็นเดือนเลยนะคะเดือน2เดือนแล้ววันนี้แถมยกเซตเลยค่ะแถมไปอีกใน59สายแรก แถมอีกเลย1กล่องนะคะซึ่ง
อืม
บอกว่า 3,000 บาทนี่คุณผู้ชมโทรไปเลยค่ะ 02 1263 055 นะคะ 1263055 หรือว่าเข้าไปดูใน
ค่ะ
www.tmix.com นะคะหรือ line @wmshop นะคะคุณผู้ชมเข้าไปดูได้แล้วเขามีผู้ให้เขาเรียกอะไรคะให้ข้อมูล
ค่ะ
อ
อยู่ทุกื
สามารถปรึกษา
ม
สายเลย
ได้
เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวทีมิกซ์ของเราจะแจกรางวัลผ่านทาง
นะคะ
Facebook Live ของตื่นมาคุยด้วยและคอมเมนต์ใต้ไลฟ์ด้วยนะครับว่าอยากได้ทีมิกซ์เพราะอะไรแล้วเดี๋ยวเราจะจัดให้กันละกันตอนนี้ต้องขอบคุณหนูเล็กมากแต่ว่าอยู่กับเราก่อนเดี๋ยวเราไป
ค่ะ
ได้ค่ะ
เมาส์กันต่อในช่วงไลฟ์นั่นเองนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับ
ค่ะ
ดูเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปไหนฮะ ร่วมกันกด subscribe ก่อนครับ กดเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าต่อจากนี้ไปคุณจะได้รับการแจ้งเตือนตลอด ไม่ว่าจะเป็นคลิปไลฟ์คลิปพิเศษ หรือคลิปที่หาดูที่ไหนไม่ได้ แต่แค่หน้า Woody Talk เท่านั้นกดเลยครับ กดสิครับ เอ้า กดสิ เนี่ยยังไม่กดอีก กด